สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ ได้เป็นเมนูแหนมเนืองพี่น้องเบิง แซ่บๆมื้อนี้ครับเพิ่นว่าพิเศษทางผักพี่น้องเอ้ยมีสลัดแหน่อันนี้กระเทียมบักพริกครับมื้อนี้ได้เป็น บักพริกหน่วยเขียวๆครับมื้อนี้
มันก็มีหวาน
กระเทียมและก็มีมักแตงมักกล้วยครับเบิ่ง เบิ่งน้ำจิ้มแบบอวดตัวแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ถึงอันนี้คือ
อืม มักม่วง ปะวอลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยแกมผักหลายๆครับนี่ ยัดพริกลูกโดดเข้าไปนี่
เอ่อ
โอ้ยเบิ่งเจียวหมดตัวแห้งมื้อนี้พิเศษทั้งผักเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
วันนี้มีแปดอันเด้อ อืม
อืม ผักส่วนหนึ่ง อืม
น้ำจิ้มของเขาเด็ด
ผักแพรวแบบงามแห้ง อืมสดอะไรพี่น้อง พริกใส่หน่อยนึง อันนี้น่าจะเป็นมะม่วง
พรำ
แล้วก็มีกล้วย แล้วก็มีกระเทียม นี่ เต็มบวงครับ อืม
พริกห้าตัว
แน่น
นี่ก็สิจุ่มให้มันลึกๆ
อืม จะแบบเข้มข้นห้าง
หมักม่วง
อืม มะกล้วยดิบ
อ๋อ
อืม
อันนี้ของกันกระจอง
ตัว มักพริกบ่เผ็ด อืม อืม
อือ
อืม เบิ่ง เบิ่งแจ่วอวดตัวแห้งพี่น้อง
กระเทียม อืม
หืม
พริกออก พยายามเบิดจักอันแล้ว
กำลังเบิดอันเดียว
งั้นก็เบิดอันเดียว
ว่า พิเศษทั้งผัก อืม ตักสดยัง
อันนี้ก็คือผักเขียวเบิด
อืม อืม แหนมเนืองมุกดาหารบ้านเฮาครับ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น แบบน้ำจิ้มสูตรเด็ดแห้ง อืม
มีบักแตงบ่
ปกติมันก็มีแผ่นเมียงไม่ห่อครับ แต่ต้องกินแบบง่ายๆบ่ต้องห่อ
พ่อดำขี้คร้านห่อ
อืม อืมอืม พริกเขียวๆนี่ก็ได้การ อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักทั่วเฮ็ดอวดตัวอยู่ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าบักถั่วแซ่บ
อืม
บักถั่วแซ่บ
หน่วยนี้มีจวดมาจักหน่อย
เพราะว่าใส่พริก แม่นบ่
อืม
พ่อดำมื้อนี้ว่าแซ่บบ่
แซ่บบ่เนาะ นับเบอร์ว่าแซ่บบ่
แซ่บ
อืม คันนับเบอร์อยากให้แซ่บเท่าเฮ็ดจั่งนี้ นี่ มันจั่งแซ่บ
มันแซ่บแรง
อืม
อืมแซ่บ แซ่บ
ให้จักโลกับมือ
แสนหนึ่ง
ใช้โลกอะ
คอยลำล่ะ
ให้หลานเขาแล้ว แซ่บปานนี่ อืม เหมือนเบอจุยเจียวคัก อืม งอกคือแบบ เจ้ อืม กระเทียม มะกล้วย แตงครับ เต็มระบบ สดแจ่วเนี่ย
ก็อิ่มแล้ว
อืม
ก็อิ่มแล้ว โอ้ย พอดำเมื่อกี้พอดำตกใจเหรอ
อืม
จนจะตกใจคือกัน
อืม แบบ คุ้มครับเพราะว่า เราได้กินผักหลายนำ
แม่นแต่ก็มีประโยชน์เนาะแม่นบ่
อืม พริกแนวแกมนี่แห้งคัก อืม ตุยไปเลย อืม ผักแพรวหยอดยังไง
แม่ต้องหา
หืม
หมักแตง อุ้ยมักแตงมักแตงคอยอยากกินมักแตง
อืม
อุ้ยอีกลี
แซ่บล้านโลครับมันเนี่ย กินไหม
อิ่มแล้ว
อืม ก็จะอัน
สอง เหลือสองอัน
อืม เพื่อครับ หยัดบก อืม เต็มบวงอันใหญ่พี่น้องเลย กินเพื่อครับ <laughs> ลมออกหูเลยครับ
เขามากินตอนแรก
อืม แซ่บ เพราะว่า ผักสดมาเลยเบิดแล้ว อิ่มบ่ หึ
กินแล้ว
เอาฝากพี่ตอนน้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับมื้อนี้เป็นเมนูแหนมเนืองพี่น้องเมืองอืม
แหนมเนือง
ลักษณะอาจจะเป็นแนวนี้แหละครับคล้ายๆหมูยอทอดแต่ก็แซ่บเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีทั้งแจ่วมีทั้งผักแถมให้หลายๆอย่างเอ้าสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้พ่อดำนะครับช่องฮักนก ชาแนล สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ